สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่รักของ RTI ทุกท่าน รายการไขปัญหาแรงงานในวันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษจากประเทศไทยท่านหนึ่งให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะ ท่านผู้นี้คือพลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้ยืนยง รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ ทราบว่าท่านเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อคืนนี้เอง
ครับผมฮะ <chuckles>
ค่ะ นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาไต้หวัน
จริงๆแล้วมาไต้หวันประมาณ7ครั้งแล้วครับ
โอ้หลายครั้งมากค่ะค่ะค่ะ
ครับ หลายครั้งมากครับ <chuckles> ครับผมครับ
ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการเดินทางยังไงคะ
ในครั้งนี้ก็ มา ประสานงานนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไต้หวันนะครับซึ่งเราก็ได้ทำงานร่วมกันมาอย่างยาวนานด้วยนะครับรวมทั้งทาง
อืม ค่ะ ค่ะ
MJIB ด้วยนะครับทาง Immigration ด้วยซึ่งก็
ค่ะ
ปัญหามันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งสองประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ได้ทำงานร่วมกันทางไต้หวันก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปประจำที่ประเทศไทย
ค่ะ
นะก็ได้ทำงานร่วมกันมาโดยตลอดก็เป็นระยะเวลาก็ไม่ต่ำกว่า20กว่าปีแล้วครับที่ได้ทำงานร่วมกันมาครับ
ค่ะเราดูข่าวของไต้หวันเนี่ยก็เห็นมีข่าวตำรวจไทยให้ความช่วยเหลือตำรวจไต้หวันหรือตำรวจไต้หวันให้ความช่วยเหลือตำรวจไทยในการจับกุมผู้ต้องหาอยู่บ่อยๆนะคะทราบว่ามีความร่วมมือกันทางด้านนี้ในส่วนของแรงงานไทยเนี่ยยาเสพติดก็เป็นปัญหาที่หนักหนักอกของหน่วยงานของทั้งไทยและไต้หวันนะคะในส่วนของตัวแรงงานเองเนี่ยมาทำงานกันแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากการทำงานเนี่ยก็เอาไปซื้อยาเสพติดเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะส่งไปให้ครอบครัวที่บ้านได้แล้วก็ตัวเองเนี่ยสุขภาพก็จะไม่ดีด้วยที่สำคัญก็คือตอนนี้เนี่ยนายจ้างในไต้หวันเนี่ยเขาค่อนข้างผวาเพราะว่าแรงงานไทยเนี่ยติดยาเสพติดค่อนข้างเยอะแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
มีนายจ้างหลายหลายรายก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันที่เขาต้องการจะหันไปว่าจ้างแรงงานชาติอื่นเพราะไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดกันมากเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยท่านมีวิธีการใดที่จะช่วย
อืม
ประชาสัมพันธ์หรือว่าแนะนำหรือว่าหยุดยั้งปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานไทยได้บ้าง
ครับก็เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วครับที่ประเทศไทยเราเนี่ยต้องผจญกับปัญหายาเสพติดนะครับ
ค่ะ
ก็ยกระดับเป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมได้เคยทำงานที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี่มาก็ไม่ต่ำกว่า26ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เพิ่งได้ย้ายนะครับขึ้นไปรับตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค5คือไปอยู่ใกล้จุดที่มีการผลิตยาเสพติด มากที่สุดนะครับจุดนั้น
ภาคห้านี่อยู่
อยู่ทางด้านตอนเหนือของประเทศไทยนะครับก็ดูแล
อ๋อเชียงใหม่เชียงรายค่ะ
ครับดูแลทาง8จังหวัดทางภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทำงาน2ที่ทุกวันนี้ก็ทำที่หน่วยปราบปรามยาเสพติดด้วยแล้วก็ไปอยู่ส่วนหน้าด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับสาเหตุที่ต้องเดินทางขึ้นไปตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแหล่งผลิตนะครับก็อยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับ ประเทศไทยนี่เราจะประสบปัญหากับ ยาบ้านะครับยาบ้าก็เป็น เม็ดนะครับซึ่งมันจะมี2แบบก็คือเป็นไอซ์ก็คือสารประเภทเดียวกันเป็นเมทแอมเฟตามินนะครับ
ค่ะ
ยาไอซ์เนี่ยเขาก็เอามา ผสมแล้วก็บด แล้วก็อัดเป็นเม็ดอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นยาบ้าขายราคาถูกมากครับที่ประเทศไทย
อืม ค่ะอืม
คนไทยนี่จะติดยาบ้านะครับส่วนยาเสพติดอย่างอื่นเนี่ยคนไทยเราไม่ได้เสพนะครับ
อืม
ก็ผลิตที่ต่างประเทศและประเทศไทยก็จะเป็นทางผ่านนะครับก็จะมีพวกไอซ์เฮโรอีนและก็เคตามินนะครับก็ส่งไปที่ต่างประเทศมูลค่ามหาศาลมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าประเทศไทยก็เป็นแค่เพียงทางผ่านในยาเสพติด3จำพวกที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้นนะฮะ
อืม ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของคนไทยนะครับ ทางรัฐบาลไทยก็ได้มีการดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ มีการประกาศสงครามยาเสพติดในปี 2544-45 นะครับใน
ค่ะ
รัฐบาลของท่านนายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกนะครับท่านก็ได้
เยอะ
จัดการระบบนะครับปราบปรามแล้วก็ป้องกันอย่างเด็ดขาดนะครับก็ทำให้ปัญหายาเสพติดในช่วงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็
ค่ะ
เบาบางลง
รู้สึกว่าค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะในช่วงนั้นค่ะ
นะครับ ครับมีชื่อเสียงมากครับแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยประเทศไทยเรา ยาบ้าขายเม็ดละ500นะครับแล้วคนเนี่ยคนไทยติดยาบ้ามากแล้วก็เกิดปัญหาคือก็
อืม ค่ะ
คนที่เสพก็จะมีอาการที่ควบคุมประสาทไม่ได้นะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายทั้งพี่ก็ไปฆ่าน้องพ่อก็ฆ่าลูกอะไร
ค่ะ
รวมทั้งก็กระทบไปถึงคนบริสุทธิ์ที่อยู่ตามริมถนนด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เสพยาบ้านี่เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้เขาก็จะคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายเขา
ค่ะ อืม อืม
บางทีก็ ไปจับตัวเด็กแล้วก็มีการใช้มีดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เด็กเคยเสียชีวิตมานะครับอันนี้ก็
อืม
ประสบปัญหามาโดยตลอดแล้วพอมาถึงรัฐบาลท่านทักษิณชินวัตรในช่วงปี 2545-45 ที่เราได้มีการประกาศสงครามไป
ค่ะ
ยาเสพติดก็ลดลงนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมานะครับโลกก็ได้มีการวิวัฒนาการมีการใช้เครื่องจักรนะครับเราทราบว่ามีการใช้เครื่องจักร
อืม
ในแหล่งผลิตที่ตอนเหนือของประเทศเพื่อนบ้านเรา
ค่ะ
ก็ยาบ้าก็สามารถผลิตได้มากขึ้น
อืม
นะครับรวมทั้ง ชายแดนของประเทศไทยเองเนี่ยก็ กับประเทศเพื่อนบ้านมันก็ค่อนข้างเป็นพรมแดนธรรมชาติก็ยากในการที่จะสกัดกั้นได้นะครับ
ค่ะ
อย่างทางไทยกับ ทางรอยต่อของทางประเทศพม่าก็ประมาณ 2,400 กว่ากิโล
ค่ะ
นะครับก็เป็นพรมแดนธรรมชาติการลักลอบเข้ามาเนี่ยมันก็ ใช้จุดที่เป็นจุดที่อ่อนไหวนะครับก็ลักลอบมาโดยตลอด
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายาเสพติดมันกระจายเข้ามาสู่ตอนในแล้วเนี่ย เราก็ระดมจับกลุ่มนะครับเราไม่ได้หยุดนะฮะเราก็จับกันมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่เรายิ่งจับเขาก็ยิ่งส่งเข้ามาทดแทนเรื่อยๆนะครับ
อืม
ตอนนี้เรากลายเป็นว่าเราจับคนไทย
อือฮึ
นะครับเข้าไปขังไว้ในคุกเนี่ยมากสูงสุดเกือบ 400,000 คน
โอ้
นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เกือบ 400,000 คนนะครับก็พระราชทานอภัยโทษ
ค่ะอืม
ก็ ปล่อยออกมานะครับแต่ก็ผู้ที่เคยติดก็กลับไปเสพอีก
ค่ะ เหมือนเดิม
นะครับก็มีประวัติมาก็คือเลิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ยาเสพติดแม้มันติดแล้วมันก็ยากที่จะบำบัดได้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า สิ่งที่ รัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ มาคิดถึง ระบบก่อนๆที่เราเคยวางมาตรการมานะครับหลายสิบปีมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนวิธีการใหม่ นะครับคิดว่าวิธีการในยุคหน้าเนี่ยก็จะทำให้ปัญหายาเสพติดของประเทศไทยลดน้อยลง นะครับรวมทั้งคนไทยก็จะเสพยาเสพติดลดน้อยลงไปด้วยนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลใหม่ก็ได้มีการประชุมกันจะกำหนดมาตรการใหม่
ค่ะ อืม อืม
และก็รูปแบบใหม่นะครับแต่จะเป็นยังไงตอนนี้ผมขอ
ค่ะ
อุบเอาไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพอเราพูดไปทางผู้ที่เขาค้ายาเสพติดนะครับเขาก็จะรู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรเขาก็จะเตรียมการรองรับแผนของเราเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอเป็นความลับไว้ก่อนนะครับแต่ผมรับรองว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราคิดในรัฐบาลยุคนี้นะครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ท่านนายกหญิงคนใหม่ด้วยซึ่งก็เป็นลูกสาวของท่านนายกทักษิณชินวัตรอดีตรัฐมนตรีของเรานะครับผมก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
มาตรการยาเสพติดก็คงจะเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ ต้องฝากว่า สถาบันครอบครัวสำคัญนะครับปัจจุบันเนี่ยสถาบันครอบครัวเราเนี่ยเราอ่อนแอเพราะว่าพ่อแม่ก็ออกไปทำงานเราก็ทิ้งลูกไว้นะครับให้อยู่กับ
ค่ะ
โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะครับมันก็เกิดการ
ค่ะ
อ่อนแอในสถาบันครอบครัวเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาได้สอนลูกนะครับลูกก็ไปมั่วสุมบ้างมีอะไรไปก็เพื่อนก็ชักชวน พอไปลองยาเสพติดนะครับพอลองแค่ลองมันก็ทำให้ สภาพร่างกายของเราเปลี่ยนคืออยากจะเสพแล้วพอเสพไปเนี่ยด้วยฤทธิ์ยาของมันเนี่ยมันไปรบกวนระบบฮอร์โมนในร่างกายเรา
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้เสพมากขึ้นเสพมากขึ้นเรื่อยๆก็ผมก็อยากจะฝากหนึ่งนะครับ พ่อแม่นะครับสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด ที่จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะสอนบุตรหลานลูกหลานเรานะครับก็ให้เวลากับครอบครัวบ้างสักนิดนะครับ ในส่วนของภาคราชการเองเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดทำโครงการนะครับชื่อว่าโครงการแด นะครับก็มีการ
ค่ะ
เอาตำรวจนะครับไปฝึกอบรมแล้วก็ส่งไปสอนในโรงเรียนให้กับบุตรหลานของเรา
ค่ะ อา
นะครับเพื่อให้รู้เท่าทันโทษและพิษภัยของยาเสพติด
ยาเสพติดค่ะ
ให้รู้จักปฏิเสธยาเสพติด
อือฮึ
นะครับอันนี้เราก็ทำมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือสถาบันครอบครัวก็ต้องช่วยกันหลายๆฝ่าย
ขอบคุณค่ะท่าน เรื่องของยาเสพติดนี่นะคะในไต้หวันก็อย่างที่ท่านเรียนมันไม่เฉพาะคนไทยเราเท่านั้นไต้หวันเองก็มีแก๊งค้ายาเสพติดเหมือนกันแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเขาพุ่งเป้าไปที่แรงงานต่างชาติ ที่ดิฉันเรียนท่านว่าในไต้หวันมีแรงงานต่างชาติ4ชาติอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ไทยแล้วก็เวียดนามปรากฏว่าเขาพุ่งมาที่ไทยกับเวียดนาม เพราะแรงงานไทยกับเวียดนามเนี่ยชอบดื่มสุราเวลาดื่มสุราแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเมาทีนี้ก็จะพอเริ่มเมาเนี่ยก็จะมีคนเริ่มเข้ามาชักชวนให้ลองเสพยาเสพติดเขามักใช้เขาอ้างว่าถ้าเสพเข้าไปแล้วเนี่ยยิ่งทำให้รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นกระตุ้นนะคะสนุกกันได้ต่อตลอดทั้งคืนส่วนมากได้ยินมาจะเป็นแบบนี้นะคะก็ลองลองแล้วก็ติดพอติดแล้วเนี่ย ก็เอาเงินไปซื้อยาหมดพอซื้อแล้วไม่มีเงินซื้อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ช่วยขาย ก็เอายาเนี่ยไปขายเพื่อนในโรงงาน มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการ แก๊งยาเสพติดแทรกซึมเข้าไปในหมู่คนงานไทยและคนงานเวียดนามของคนไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะรุนแรงมากกว่าชาติอื่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านมีคำแนะนำ
อืม ครับ
ยังไงบ้างคะ
ครับสิ่งที่อยากจะฝากตรงนี้นะครับคือในเบื้องต้นแต่ผมอยากจะสตาร์ทด้วยครับว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วทางรัฐบาลไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจไต้หวันเราทำอะไรกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราได้ทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับคนไทยนะครับก็อย่าไปเสพเลยนะครับผมเคยข้ามไปที่ ทางตอนเหนือของประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะครับ ก็อำพรางตัวไป
อืม
นะก็ไป สืบดูก็ไปสอบถามหาข้อมูลดู นะครับบอกว่าเอาผลิตยาเสพติดเนี่ยเอาไปทำอะไร
ค่ะ
คนที่นี่เสพยาบ้าไหม
อืม
ก็บอกว่าคนที่นี่ไม่เสพยาบ้า
อ๋อ
ก็บอกว่า คนที่นี่ไม่เสพยาบ้าแต่ยาบ้านี่ส่งไปให้ไอ้โง่ฝั่งโน้นกิน นะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเสพเลยนะครับ
อืม
คนที่ทางตอนเหนือประเทศเพื่อนบ้านแล้วเขาไม่มีอันจะกินเขาไม่เสพยาบ้านะครับ
อืม
เขาบอกว่าส่งไปให้โง่ฝั่งโน้นก็คือประเทศไทยแล้วครับ
ค่ะ
กินเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเสพเราก็โง่เลยจริงๆแล้วเราไม่ได้โง่อย่างเดียวนะครับเรายังบ้าด้วย
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราประเทศเรามีการศึกษานะครับเจริญผมคิดว่า คนไทยต้องรู้เท่าทัน นะครับอย่าไปลองนะครับลองก็ไม่ได้นะครับก็ฝากถึงแรงงานไทยนะครับในประการที่2นะครับประการที่3เนี่ยครับ ก็ อย่าไปค้าไปขายมาเลยนะครับเพราะโทษมันหนักมาก
ค่ะ
นะครับโทษมันหนักโทษมันถึงประหารชีวิต นะครับแล้วก็เราก็จะเสียอนาคตโดยไม่มีความจำเป็นเลยเพราะว่าการที่เรามาทำงานที่นี่นะครับ เรามาหาเงินเพื่อที่จะ เอากลับไปใช้ที่บ้านเราเพื่อสร้างฐานะครอบครัวของเรานะครับแต่ถ้าเราไปเสพยาบ้าปุ๊บเงินมันไป มันไปหายไปกับยาเสพติดหมดเลย อนาคตเราก็จะเสียนะครับ ถ้าท่านเคยเสพยาบ้าเคยติดยาบ้าในประเทศไทย นะครับ แล้วท่าน มาทำงานที่นี่
ค่ะ
นะครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาสดีที่ทางประเทศไต้หวันได้ให้โอกาสนะครับ ผมคิดว่าเราควรจะนึกถึงบุญคุณของประเทศที่เขาให้โอกาสเรา
ค่ะ
นะครับ ก็ควรที่จะ ขยันหมั่นเพียรนะครับ สร้างประโยชน์ให้กับประเทศไต้หวันที่นี่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะได้ผลตอบรับในเรื่องของค่าจ้างกลับคืนมาหาสู่ตัวเราได้สร้างชีวิตใหม่ด้วยนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ขอฝากในเบื้องต้น3ประการตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแต่ก็มีฝ่ายไต้หวันเขาเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเหมือนกันว่าตอนที่แรงงานที่ติดยาเสพติดจะเดินทางมาทำงานที่ไต้หวันเนี่ยที่ประเทศไทยไม่มีมาตรการกักหรือว่ามีมาตรการตรงไหนบ้างที่ จะดูแลไม่ให้คนที่ติดยาเสพติดแล้วเดินทางมาทำงานในไต้หวันเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยมันถ้าพูดกันจริงๆก็คือมันสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับแรงงานไทยนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากจะเรียนถามท่าน
ครับ ครับในนโยบายของรัฐบาลไทยนะครับก็ มองว่า ผู้เสพคือผู้ป่วย
ค่ะ
นะครับก็พยายามที่จะให้โอกาส
อืมอืม
กลุ่มคนเหล่านั้นได้กลับเข้ามาสู่สังคมนะครับก่อนที่จะมาทำงานตรงนี้นะครับพอเขาติดปุ๊บเนี่ยเราก็มีการเอาตัวไปบำบัด
ค่ะ อืม
นะครับผมเนี่ยจะดูแลเรื่องโรงงานโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
นะครับเราดูแลโรงงาน ในประเทศไทยเพราะว่าเรามีมาตรการหนึ่งที่เราจะต้องเข้าไปดูสถานประกอบการว่าแรงงานเขาติดยาหรือเปล่าเราก็เข้าไปตรวจสอบนะครับไปสุ่มตรวจไปตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราเจอเราก็เอามาสอบปากคำ นะครับเพื่อเก็บข้อมูลเอาไว้ว่า ใครค้าใครขายแต่จริงๆแล้วคนที่เสพนั้นนะครับเขาก็เป็นแค่ คนตัวเล็กๆในเครือข่ายของยาเสพติดเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากว่าพอเขาเสพไปแล้วเขาติด แล้วเขาเอาเงินที่มีอยู่น้อยนิดไป จ่ายค่ายาเสพติด พอมันไม่มีเงิน ก็ต้องยอมที่จะรับยามาเอาไปขายแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นตัวเริ่มที่จะขายนะครับมีคนส่งมาแล้วก็เอามาให้เขาลองก่อนพอเขาติดก็บังคับให้เขาขายมันก็เป็นปัญหา
ขาย ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับ ก็ทางรัฐบาลไทยก็ มองว่า ต้องเอากลุ่มคนเหล่านี้แยกออกมาแล้วเอาไปบำบัด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่ตัวการ
อืม
นะครับก็ได้มีการจัดตั้งหน่วยทำการบำบัดรักษาจนกระทั่งว่า อาการหายดีแล้วนะครับก็ส่งเข้าสู่สังคมเพราะว่า
ค่ะ
มาตรการที่เราใช้ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมมีการจับกุม นะครับส่งฟ้องศาลแล้วก็ติดคุกอะไรเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลนะเพราะว่าตอนนี้ปริมาณยาเสพคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนมาเนี่ยทางราชทัณฑ์เนี่ยเขารับผิดชอบถึง 400,000 คน
เยอะมากแล้ว
ก็จะเป็นยาเสพติดอยู่ประมาณสัก 85%
ค่ะเยอะมาก
นะครับตอนนี้ประเทศไทยสร้างคุก
อืม
เพิ่ม
อืม
แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่พอนะครับยังมีกรมคุมประพฤติ
ค่ะ
มาช่วยดูในเรื่องของการพักการลงโทษรับช่วงต่อจากกรมราชทัณฑ์อีก
อืม
นะครับในการที่จะให้มารายงานตัว
ค่ะ
ตอนนี้ใช้แรงงานใช้เงินทุ่มไปกับเรื่องยาเสพติดมากมายมหาศาล ตอนนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่ผมถูกส่งไปดูแลที่ชายแดนทางภาคเหนือมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราสกัดได้นะครับยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยเราไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันก็จะไม่เกิดปัญหาการเสพมันก็จะไม่เกิดปัญหาการค้าขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้มันลามไปถึงภาคเอกชนหลายๆส่วนซึ่งผมก็เป็นห่วงด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างในส่วนของโลจิสติกในการส่งของนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้ทางรัฐก็ ต้องไปออกกฎบังคับนะครับให้เพิ่มนู่นนี่นั่น
อืม
นะครับจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าทางภาคเอกชนเนี่ยก็อยากจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการส่งพัสดุ
ค่ะ
โดยสุจริตอยู่แล้วนะครับอำนวยความสะดวกให้เกิดความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้ ผู้ค้ายาเสพติดก็อาศัยช่องตรงนี้นะครับ
ส่ง
ก็แอบส่งทางพัสดุ
ค่ะ
อะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับก็เกิดเป็นปัญหา
ค่ะ
จนกระทั่งว่า แก๊ปอย่างนี้ฮะ มอเตอร์ไซค์บิดถึงบ้านเลย
ค่ะ
นะครับก็มีการส่งทางแก๊ป
สะดวกกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำค่ะ
นะครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยยังใช้มาตรการในเรื่องของการ ปราบ กระบวนการพยายามจับแล้วก็ปราบแล้วเอาเข้าคุก มันก็จะวนๆนี้ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วเราจะต้องเปลี่ยน concept แนวคิดใหม่ทั้งหมดเลย นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาของคนที่ติดยาเสพติดได้อย่างมากเลยนะครับครับผม
ค่ะ อย่างที่ท่านเรียนเมื่อสักครู่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ช่องทางของโลจิสติกในการส่งยาเสพติดเรื่องนี้ที่ไต้หวันก็มีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะอย่างแรงงานไทยบางคนที่มาอยู่ที่นี่ บางคนเนี่ยอาจจะเขียนจดหมายไปหาเพื่อนหรือว่าไปหาญาติหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดเผยที่อยู่ของตัวเองที่นี่ก็กลายเป็นว่ามีเพื่อนที่อาจจะค้ายาเสพติดหรือว่าเป็นเครื่องมือของกลุ่มค้ายาเสพติดเนี่ยใช้วิธีการส่งยาจากที่เมืองไทยมาให้ที่ไต้หวันพบค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็
อืมครับ
คนที่รับพัสดุเองเนี่ยจริงๆเราไม่รู้มีส่วนใหญ่ที่ไม่รู้แต่บางส่วนอาจจะมีเหมือนกันที่อาจจะ สมรู้ร่วมคิดเนี่ยนะคะแต่ว่ามีน้อยมากส่วนใหญ่จะไม่รู้นะคะใช้ช่องทางนี้เหมือนกันซึ่งก็เป็นปัญหาแล้วก็ถึงเวลาจริงๆกลายว่าเป็นแพะรับบาปเพราะไปรับพัสดุคือที่ไต้หวันเนี่ยพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศเขาจะสแกนหมดเลยค่ะเขาจะดูหมดเลยพอถึงเวลาถ้าเกิดว่ากล่องนี้เนี่ยมีปัญหาจริงๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่จับเขารอให้คนเจ้าของมารับก่อนแล้วตะครุบตัวตอนนั้น
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งก็เกิดปัญหาแบบนี้ค่อนข้างเยอะและแรงงานไทยที่เป็นแพะเนี่ยก็พบมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านมีข้อคิดเตือนใจอะไรให้กับแรงงานไทยไหมคะว่าเรื่องของการรับพัสดุที่อาจจะมีปัญหา
คือเรื่องนี้ไม่ใช่ที่ประเทศไต้หวันอย่างเดียวนะครับประเทศไทยก็เยอะเหมือนกันนะแต่สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
คนในระบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเรามีบทเรียนเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาล ท่านก็ให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
นะครับคือเราก็จะต้องสืบสวนมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะจับกุมตรวจสอบประวัติคือยาเสพติดเนี่ย เราจะไม่รีบร้อนฮะ
ค่ะ
บางทีเราจะต้องดูทั้งขบวนการเป็นเครือข่ายเลย
อืมอืม
เราเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานเอาไว้บางทีเนี่ยเขาอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เขาไม่รู้นะครับเราก็ตามก่อนนะครับเราจะอาจจะยังไม่จับทันทีหรอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะดูว่าเขามีส่วนสมรู้ร่วมคิดไหม ถ้าเขาไม่มีการที่ไปจับเขามันก็เป็นตาบาปสำหรับเขาแล้ว
ค่ะ
มีคนจำนวนมากนะครับที่หลงไปรับพัสดุโดยไม่รู้ตัว นะครับเพื่อนส่งมาให้ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันก็
ค่ะ
ใจเข้าใจเราก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถ้าพัสดุอะไรที่เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจ นะครับ เราก็อาจจะต้อง แจ้งทางเจ้าหน้าที่นะครับว่าอันนี้เราไม่รู้
ค่ะ
ว่ามันเป็นของใครหาพยาน นะครับถ้าเราไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไม่ทันก็หาคนที่น่าเชื่อถือนะครับหัวหน้างานหลายๆคนมาช่วยกันดู
ค่ะ
นะครับมาแกะ ร่วมกันดูว่า
เป็นพยาน
เป็นพยานให้เรา
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากการครอบครองยาเสพติดได้
อีกเรื่องนึงก็คือนับตั้งแต่ที่ไต้หวันเขายกเลิกมาตรการควบคุมพรมแดนเนี่ยนะคะเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะหลังจากที่โควิดเริ่มเบาบางลงนะคะ ก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวไทยเดินทางมาท่องเที่ยวที่ไต้หวันมากขึ้นปรากฏว่ามันเกิดปัญหาเรื่องของมีนักท่องเที่ยวเนี่ยรับจ้างขนยาเสพติดจากเมืองไทยเข้ามาที่ไต้หวันนะคะอย่างที่สนามบินนานาชาติของไต้หวันสนามบินเถาหยวนเนี่ยปีที่แล้วนะคะจับยาเสพติดที่ด่านได้500กิโลกรัม ค่ะ
เป็นไอใช่ไหมฮะ
เป็นไอซ์ค่ะแล้วก็
ฮะ
โดยในจำนวนผู้ที่โดยสารแล้วก็ถูกจับเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทย ค่ะส่วนใหญ่เป็นคนไทยอาจจะมีบางส่วนที่เป็นคนไต้หวันค่ะ แล้วก็ท่านเห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ส่วนมากถ้าพูดถึงเรื่องยาเสพติดเนี่ยคนไต้หวันในภาพในสมองเขามักจะผุด เป็นภาพของประเทศไทยเพราะว่ามันพบเยอะเหมือนกันท่านคิดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้
เรื่องนี้ทางตำรวจไต้หวันนะครับรวมทั้งทางปปส.ไต้หวันที่เรียก MJIB นะครับแล้วก็มี
ค่ะ
CIB ที่เป็นตำรวจไต้หวันทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดมากนะครับ
ค่ะ
ที่ประเทศไทยเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้นเนี่ยก็ทำงานแทบจะไปด้วยกันนะครับอย่างผมเองเนี่ยก็เป็นผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่งรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของประเทศไทยตรงนั้นนะครับก็มีการที่ ส่งยาเสพติดมาจากประเทศไทยเป็นไอซ์นะครับมาที่ไต้หวันค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับมีการดัดแปลงมีการซุกซ่อน
อืม
มีการอำพราง
ค่ะ
นะครับอย่างเทียน
ค่ะ
นะครับก็ไปแกะผ่าแล้วก็
ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไป
ค่ะ
นะครับเป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่นะครับแล้วก็ทำให้ยากต่อการที่จะตรวจค้น
อืม ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่นะครับตรงนี้เราก็ได้มีการสืบสวนทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วมาในวันนี้เนี่ยก็ได้มีการมาประสานข้อมูลกันด้วย
ค่ะ
นะครับเดินทางมาเพื่อที่จะตัดขั้นตอนจับทุก step จับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เรามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดมากกับทางประเทศไต้หวัน แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับคือ ถ้า เป็นไต้หวันปัญหาก็คือไอซ์ เฮโรอีนกับเคตามีนซึ่งแพงมาก
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอาจจะมีการเสพที่นี่แล้วก็ส่งต่อไปที่ประเทศที่3มูลค่ามันสูงมาก นะครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็ยาบ้าราคาต่ำๆเพราะนั่นที่อย่างที่ผมได้นำเรียนในเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ยาบ้าเองก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักในการที่จะหาเงินเข้าของพวกผู้ค้ายาเสพติด
แก๊งติดอืม
ถ้าเราอาจจะมองว่ามันเยอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆนะครับของยอดเงินที่เขาได้รับแค่นั้นเอง
อือฮึ ค่ะ
นะครับ แต่ตัวที่จะทำรายได้หลักๆ ก็คือตัวไอซ์ เฮโรอีนเคตามีนอันนี้500กิโลเนี่ยโหเยอะมากครับ ถ้าไปญี่ปุ่นก็ มันกรัมหนึ่งมัน600 US ดอลลาร์แพงมาก
แพงมากค่ะอืม
นะครับ ก็ไม่ได้มีการตอนนี้ มันก็มีการจัดตั้งกลุ่มนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดทั่วโลก
ค่ะ
เราก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างทางตำรวจญี่ปุ่นเราก็ทำงานด้วยนะครับตำรวจออสเตรเลียที่ส่งไปเยอะๆเราก็ทำงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับเพื่อที่จะสกัดกั้นแล้วจับทุก step
ค่ะ
จับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงนะครับ คนไทยเนี่ยก็อย่าไปทำเลยนะครับ
ค่ะ
และอย่างหนึ่งเนี่ยบางประเทศเนี่ยครับเขาประหาร
อืม
แล้วไม่ลดโทษเลยนะครับ อย่างมาเลสิงคโปร์อินโดเนี่ยเขาประหารอย่างเดียวเลย
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วทางนี้อาจจะจำคุกตลอดชีวิตมันก็เสียผู้เสียคนอยู่ดี
ค่ะ
นะครับ วันนี้ท่านอาจจะได้ แต่วันหน้าท่านโดนแล้วมันก็ไม่คุ้มนะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ขอให้เลิกนะครับ แล้วถ้าเป็นคนไทยเองเนี่ยก็อย่าไปทำเลยครับมันทำให้เสียชื่อเสียงของประเทศ นะครับ จริงๆแล้วประเทศไทยไม่มีแหล่งผลิต
ค่ะ
นะครับ เรา เป็นประเทศทางผ่านในการใช้โลจิสติกของเราขนส่งมาแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามสกัดกั้นที่ ตรงท่าอากาศยานท่าเรือของเราอย่างเข้มข้นอยู่แล้ว นะครับ แต่เนื่องจากว่าปริมาณสินค้าก็ค่อนข้างมาก
มหาศาล
ครับ แล้วก็เรื่องสินค้าเนี่ย
ค่ะ
บางสินค้าบางตัวมันช้าไม่ได้มันจะเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่เรากับปริมาณสินค้าเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเราตรวจเข้มมันก็จะเกิดผลกระทบต่อการค้าขายระหว่างประเทศด้วยอะไรอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องรีบทำแล้วก็รีบเร่งรัดตรวจให้เร็วนะครับ
อืม
มันก็อาจจะเกิดการผิดพลาดเล็ดลอดมาได้นะครับตรงนี้ฮะ
อืม ค่ะก็มีปัจจัยเกี่ยวข้องหลายด้านเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผมฮะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมาก <chuckles> ค่ะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะแล้วก็ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังของเราไม่น้อยเลยทีเดียวโดยเฉพาะท่านที่เคยมีปัญหาหรือว่าคนรอบตัวเจอปัญหาประเภทนี้มาก่อนนะคะ
ครับ
ก็หวังว่าในโอกาสหน้าเราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านอีกขอบพระคุณท่านมากค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็
ครับครับขอบคุณมากครับครับยินดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคงต้องลากันไปก่อนแล้วก็อาจจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ